กดไทยไม่เป็นไรลองกดพาหนึ่งเลยนะ
เออ
กดดิ โอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยน่ากลัว หนูกลัว น่ากลัวขนาดไหนวะเนี่ยฮะ ลงมาเขียนไม่นี่ไม่ได้ เออเสียงเพลงนี้เป็นอะไร มันไม่มีเสียงหรอกเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมเอ่อ
มันมีเสียงได้ด้วยเหรอ
Death Park
ใช่ไหม
เราเรามาอยู่กับเกม
อ๋อ
Death Park
เน็ต
นี่เป็น Death Park ภาคแรกนะครับ
เออมึงจะกดไหนอะ อันนี้กดโอเค
เรามาอยู่กับเกม Death Park นะครับ
ใช่ตอนนี้เราก็โหลด part สองมาด้วยเนาะ
แล้วเราก็จะไป New Game เลย
เกม
เอ่อเอาเป็นไทยไทยไทยมีไทยไหม ไม่มีนะ
ไม่ใช่ทำให้หนูด้วยนะ
นี่ไงมีไทย
ทำไทยหนูด้วยดิ
โอเคทำไทยให้
เออพี่น้องกัน เราคือพี่น้องกันเออนี่ไงภาษาไทย
โอเคแล้วก็กดต่อไปกันเลยนะครับแล้วก็ไปเล่น
ใช่
เริ่มเกมเลย
อุ้ยตอนนี้น่ากลัวชอนตอนนี้ชอดคณามานะ ตอนนี้ชอดคณาจบไปแล้วเราก็จะมาเล่นเกมกันเถอะ
ไม่ใช่เอาใหม่ นี่
เซฟรอนด้วยนะเซฟมาถึงตอนม้าก่อนเหรอ เซฟไปเล่นหมุนม้าก่อนเหรอ มันมันจะซ่อนให้เลยเหรอ
โอ้ มีมีคน
ตื่นเนาะ ไม่ได้ตื่นเลย
ไม่รู้
อันนี้เราก็จะไปเล่น ใครกัน
ใช้กุญแจจากห้องเด็กในตรงข้ามสยามนี่คืออะไร
ทีนี้มันน่าเป็น
ย่อ
ไม่ชอบสังเกตจากตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้
ตัวอะไรก็ได้มั้ง
ใช้กุญแจ
นี้มันไปแล้ว
ลาก โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วมากเกมนี้วิ่งเร็วมาก วิ่งวิ่งหนี
เจอรอนด้วยไม่ใช่รอน
อ๋อล็อกล็อก เอารอน้องกัน
กลัว
โอเคไม่ไม่ต้องรอละขี้เกียจรอละ
รอหน่อย
โอเค
โอ้ทำไงตอนนี้อ่ะ
โอ้
เอ๊
เอา
เด้งเนี่ยมาแล้วนะ ตอนนี้น่ากลัวมากเลย ไหนย่ามาใกล้ พี่อึดอัด
เฮ้ยมันมี มีอะไรด้วยอะ
อย่า
ตั๋วรถไฟเหรอ
อย่าน้องไหม เฮ้ยอย่ามา เออ
เออนี่
ของที่ดีเลย
ยา ยา
ไหน ตอนนี้อะไรเนี่ย
ยา
กดให้หนูหน่อยดิ
น่า
โอ้ยน้องไหม กวนหนูอ่ะ
นี่
หนูเห็นอะไรด้วยอ่ะ
นี่ด้วย
ไหมนี่เป็นไรชอบกวนคนอื่นเขา
เอ้ย
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
เซฟน้องใหม่ทำคลิปเสียบเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ตัวตลกมา ตอนนี้นะตอนนี้ตา ฟันไป ฟันไป เสียงตัวตลกโอ้ไหนเนี่ยอยู่ดีก็มายุ่งกับคนอื่นเขา ตอนนี้เราต้องแอบอยู่แล้ว ตอนนี้จะมีตัวตลกกันไหม
จับจับจับ
ไม่เห็นตัวตลกเลย
มิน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 
อืม ตอนนี้ ต้อง โอเคตอนนี้เราได้ ตอนนี้น้องกวนเยอะมากเลยตอนนี้ ยังทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ ด้วยเอ๊ะมันจะตังอ่ะ หยิบกันดีกว่านะเอ๊ะ เข้าไปไม่ได้นะ อืม แหวนเนี่ย โอ้มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วยโอ้กลายเป็นเนื้อไปหมดแล้ว
มัน
อีตอนนี้ ใจ ตัวตลกตรงนั้นมันอยู่กันได้ไง ตอนนี้เราเห็นตัง เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวผมทำเกมนี้ เล่นเกมสนุกนะเนี่ย ลองเซฟไปก่อน
ไหนโทรไอ้เฟิร์สโทรศัพท์น้องอยู่ไหน
ไม่รู้
เล่นอยู่ที่ห้องไหนอะ
หน้าบ้าน
เออออกมาจากห้องยายแล้วไม่ใช่เหรอ ห้องของเซฟห้องเซฟ ดูห้องเซฟเซฟดูโทรศัพท์น้องหน่อยนะ
อุ้ย ฮะ โทรศัพท์ไหนอยู่ไหนล่ะ ตอนนี้เราก็กลัว โอเค อัน อันนอน อุ้ย โทรศัพท์จะตก รถไฟ รถไฟรถไฟเหาะ มีรถไฟด้วย ยังไงอะ มาเอาไว้เล่นเหรอ เล่นมากันดีไหมอะ ตอนนี้เราคงเล่นไม่ได้เพราะว่าม้าตัวนี้มันขาหักไปแล้ว ต้องหาที่ลง นี่มานี่มานี่ มาเบบี้ มา มาไม่มาน่ากลัวจังเลยว้า ไม่ได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ชื่อไรดี เจอเจอนี้ด้วย เวิร์ด
ไม่ดีไม่ดีทั้งผีและคน
อืมครั้งนี้มีคนตกตายไปบ้างไหม ตัง
ฮะ ห้องยายมีเปล่า ก็อยู่แถวนั้นแหละเซฟอีเฟิร์สมันรู้ไม่ใช่หรอไปเล่นอยู่ด้วยกันน่ะ ไปหาเซฟเฟิร์ส
ไอ้เบิร์ดเมื่อกี้พี่เจอผีอะ ดูดิดูดิ อ๋อเองเองเองไปที่รถไฟเลยเองไปที่รถไฟ ไม่พี่ แล้วกี้ก็เจอรถไฟแล้วแต่ไม่รู้เล่นไม่เคยเป็นเท่าไหร่ ยังไงรถไฟใช่ไหม มันไม่ใช่รถไฟนี่หวะ มันไม่ใช่รถไฟเหรอ เฮ้ยอันนี้เราต้องเคลียร์อะไรกัน เราต้องไปเจอตัวตลกก่อนเหรอ
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
อู้ ตอนนี้ก็ไปเอาสองมา อุ้ยตกใจ
ตัง
อันนี้แบบว่ารู้สึกเสียวๆเหมือนอยู่ในโลกจริงเลย
เก้า
คนอยู่ในโลกจริงจะเป็นยังไงนะ ตลกเนี่ยเราตายไปแล้วนะ เราก็เป็นคนอยู่เลย เอ๊ะ ฉันเห็นรูปภาพอะไรด้วย รูปภาพอะไรอ่ะพี่เชนหนูเห็นรูปภาพด้วยมันเลอะเลือดไปอ่ะ
ก่อนที่มี คอปเปอร์ เออพี่ก็เห็นทำไมพวกเขาอยู่ในเมือง หมายเลขแปดที่เขียนไว้บนภาพ
นะ
จำมันได้
คืออะไรกัน
นี่ เนี่ยต้องเอาเนี่ยใส่เข้าไป
อะไรเนี่ย อืม
นี่อ่านก็แหละ
ต้องหาเลขแปดก่อน ตอนนี้ฉันไม่ค่อยเห็นตัวตลกเลย ไฟเนี่ยก็เสียไป
เฮ้ยมันมีแมลงทั้งหมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ ตัว ลูกตกข้างล่างเลย ไม้หัก
ยังไงเจอแล้วนะ
อ้าวจบ ใช่ ตอนนี้เราต้อง เดี๋ยวมาซิก่อน ว้ายตัวตลกตกใจหมด พี่เจหนูเห็นตัวตลกหนูเห็นตัวตลกช่วยด้วยทุกคน ฉันฝันไปอีกแล้วไม่ใช่หรอก
อุ้ยเจอตัวตลก
มันเป็นเรื่องจริง มันกลับพาฉันเข้ามาที่นี่เหมือนเดิม โอ้ยอะไรวะ โอ้ยอีหน้านี่มาจากไหน ฉันต้องการแก เออจะถ่าย YouTube
สามห้าเจ็ดแปดไอ้เฟิร์สสามห้าเจ็ดแปด
เออ มาแล้วโอเค นี่อะไร
เฮ้ยนั่นไงตัวตลก
วิ่งออกไปสิ
ตัวตลก สามห้าเจ็ดแปดไปเรื่อง
เจ๊หนูเอาอันนี้ออกมาไม่ได้อะ เจ็บสิ
อะไร เองไม่ได้ save เกมไอ้เฟิร์ส นั่นไงไอ้เฟิร์ส save เกม
ตอนนี้ค่อนข้าง ต้องอ้าเริ่มใหม่ เพราะว่าไอ้นี่นิดนึง เราต้องกดให้
หมดแล้วก็จบคลิปนี้ก่อน พรุ่งนี้เราค่อยมาต่อกัน บ๊ายบาย อุ้ยหนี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 เจอผี
ใช่